คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูผลการทดลองของครูปัดกับของครูแอมกันบ้างครับว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตอนนี้คุณครูก็ได้ต่อวงจรไฟฟ้าแบบที่ 1 เสร็จแล้วนะครับ โดยการนำหลอดไฟฟ้า 2 ดวงมาวางเรียงกันครับ คราวนี้ครูแอมสับสวิตช์ลงครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าหลอดไฟนั้นสว่างทั้ง 2 ดวงครับ คราวนี้เราจะทำการถอดหลอดไฟฟ้าออก 1 ดวงครับ เดี๋ยวให้นักเรียนสังเกตผลการทำงานของหลอดไฟฟ้าที่เหลือนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ตอนนี้คุณครูแอมก็ได้ทำการถอดหลอดไฟฟ้าออก 1 ดวงแล้วครับ ผลการทำงานของหลอดไฟฟ้าที่เหลือเป็นอย่างไรครับนักเรียน ใช่แล้วครับ หลอดไฟฟ้าดวงที่เหลือนะครับ ก็จะไม่สว่างนั่นเอง ถ้าเราลองถอดอีกหลอดหนึ่งล่ะ จะเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวครูแอมขอใส่ หลอดไฟฟ้ากลับไปที่เดิมก่อนนะครับ ตอนนี้หลอดไฟฟ้าทั้ง 2 หลอดนี้นะครับ สว่างเหมือนเดิมแล้วนะครับ ถ้าเราลองถอดอีก 1 หลอดนะครับ จะเป็นอย่างไรครับ เราลองมาดูผลกันนะครับ นักเรียนปลายทางสังเกตการทำงานของหลอดไฟฟ้าที่เหลือได้เลยครับ เป็นอย่างไรเอ่ย หลอดไฟฟ้าที่เหลือก็จะดับหรือไม่สว่างนั่นเองนะครับ ดังนั้นตรงนี้เราก็สามารถสรุปได้ว่านะครับ ไม่ว่าเราจะถอดหลอดไฟนะครับ ดวงใดดวงหนึ่งออกจากการต่อวงจรไฟฟ้าแบบ วางเรียงกันนะครับ ก็จะทำให้หลอดไฟฟ้าดวงที่เหลือไม่สามารถทำงานได้ หรือหลอดไฟฟ้าดับนั่นเองครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูการต่อวงจรไฟฟ้าแบบที่ 2 ครับ สำหรับการต่อวงจรไฟฟ้าแบบที่ 2 นะครับ คุณครูก็จะนำหลอดไฟฟ้าทั้ง 2 ดวงมาวางขนานกันหรือวางคร่อมกันนะครับ คราวนี้คุณครูก็จะสับสวิตช์ลงนะครับ จะสังเกตได้ว่าหลอดไฟฟ้าของเราสว่างทั้ง 2 ดวงครับ คราวนี้คุณครูจะนำหลอดไฟฟ้าออก 1 ดวงครับ ผลจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับ ตอนนี้คุณครูก็ได้นำหลอดไฟฟ้าออก 1 ดวงแล้วครับ นักเรียนปลายทางสังเกตผลการทำงานของหลอดไฟฟ้าที่เหลือได้เลยครับ ผลเป็นอย่างไรครับนักเรียน ใช่แล้วครับหลอดไฟฟ้าที่เหลือนะครับยังคงทำงานได้นะครับหรือยังคงสว่างอยู่นั่นเองครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองถอดอีกหนึ่งดวงกันดีกว่านะครับครูแอมใส่ หลอดไฟฟ้ากลับไปที่เดิมนะครับ จากนั้นเดี๋ยวครูแอมจะลองถอดหลอดไฟฟ้าอีกหนึ่งดวงนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ตอนนี้คุณครูแอมก็ได้ทำการถอดหลอดไฟฟ้าออก1ดวงแล้วนะครับ ดวงที่เหลือเป็นยังไงครับนักเรียน ใช่แล้วครับดวงที่เหลือยังสามารถทำงานได้อยู่นั่นเองครับหรือยังคงสว่างนั่นเองครับ ดังนั้นในการต่อวงจรไฟฟ้าแบบที่2นี้นะครับไม่ว่าจะถอดหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งออกจากวงจรนะครับก็จะทำให้หลอดไฟฟ้าดวงที่เหลือยังสามารถทำงานได้หรือยังคงสว่างอยู่นั่นเองครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองไปดูการบันทึกผลกับคุณครูปัดกันครับ
มาค่ะ คุณครูก็จะมาบันทึกลงไป